แกมองอะไรอ่ะ
แพร แกมองพี่บาสไม่วางสายตาแบบเนี้ย แกชอบพี่เขาเหรอ
แกจะบ้าเหรอ ไม่มีทางอ่ะ
ไม่อะพี่เขาอะออกจะหล่อเซอร์น่ารักใจดีแถมมีเซ็กซ์แอปพิลนะแกแข็งแรงมากๆด้วยอุ้มฉันไหวด้วยอะ
แกที่เขาอุ้มแกนะเพราะเขาอะจะแกล้งฉันต่างหาก ซัดฉันล้มไปเลย หิวก็หิว เจ็บก็เจ็บ คอยดูนะ ฉันจะแก้แค้น เอาคืนให้ได้
จริงเหรอฉันว่าไม่นะ ขนาดตอนอุ้มฉันนะเขายังไม่ลวนลามฉันเลยแมนโคตรๆอะ
ไม่ต้องกลัว แผงผักที่สะอาดแล้ว
แล้วแล้วพี่ฉีดยายังคะ
ทุกหน้าร้อนและทุกครั้งที่มีอาการเฮ้ย จะบ้าเหรอ ไม่ใช่ว่าพี่เล่นด้วยแล้วจะเล่นหัวพี่ได้นะ
เล่นหัวของจริงเนี่ยมันต้องอย่างนี้ นี่นี่ เล่นหัวนี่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 
อ๋ออย่างนี้นี่เองเฮ้ย
นี่นี่
เคารพกันบ้างไหมเนี่ยเคารพกันบ้างไหม
เคารพทุกวันเชงเม้งเลยนะคะ
แล้วไป พวกพี่ๆปรึกษากันแล้วว่า งานเฟชชี่ จะมีการแสดงระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้อง และคนที่ได้รับบทเป็นนางเอกก็คือน้องแพร
พี่คะอย่าขอหนูเลยค่ะ หนูแสดงละครไม่ได้หรอก
นี่คือการสั่ง
สั่งเสียหรือเปล่าคะพี่
ทำบุญให้ด้วยแล้วกัน เจ้ายี่จะบ้าเหรอเนี่ย เข้าใจ
เป็นนางเอกนะเว้ย
จะเป็นฉันไปได้ยังไง ต้องเป็นพี่คนนั้นแกล้งฉันอีกแน่ๆเลย ดี เล่นละครก็ดี ฉันจะได้มีโอกาสเข้าไปใกล้ชิดแล้วก็แก้แค้นเขาให้ได้ พี่บาสคะ ขอโทษนะคะ พี่บาสคะ ขอโทษนะคะ
เธอไม่ใช่เจ้าหญิง
เค้กติดเหรอคะ
เธอไม่ใช่ดอกไม้ ไม่ใช่นางในฝันโดดเด่นเหมือนตามอย่างนั้น